สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับพบพ้อกับผมนะครับพ่อใหญ่ไหมกินแซ่บนะครับมื้อนี้ ได้เมนูนะครับมื้อนี้เป็นเมนูปีใหม่นะครับ เป็นไส้พันตะไคร้พี่น้องนะครับ บ่เคยกินนะครับ พี่น้องนะครับลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ นะครับเห็นแต่เพิ่นกินพี่น้องนะครับเห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บนะครับก็เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องพ่อใหญ่ไหมก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เป็นไส้พันตะไคร้นะครับ โอ้ยนะครับนะครับ แต่มาหลายเติบอยู่นะครับ พี่น้องนะครับมาพี่น้องมานะครับบ่ต้องเว้าหลายนะครับ มาแซ่บๆนำพ่อใหญ่ไหมพี่น้องนะครับ เอา อันนี้พ่อใหญ่ไหมก็ เอาไม้เสียบไว้นะครับกันกันมันหลุดพี่น้องนะครับ เป็นเทื่อแรกนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นเมนูแรกลองเบิ่งพี่น้องนะครับ พันตะไคร้นะครับเห็นเพิ่นเพิ่นกินนะครับ เพิ่นกินจังใดเนาะนะครับ เอา อืม จิ้มเบิ่งกันนะพี่น้อง อืม นะครับอืม เขาท่าพี่น้องนะครับโอ้รสเด็ดนะครับ มาเลยพี่น้องเด้อนะครับเขาแรกนะครับ พี่น้องนะครับ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง เป็นเมนู ปีใหม่นะลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง โอ้นะครับพี่น้อง น้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับพี่น้องนะครับ ใส่ข้าวคั่วนะครับ อืม หอมตะไคร้นะครับพี่น้องนะครับ อืม อืม ก่อนจะกินก็ดึงไม้ออกนะครับพี่น้องนะครับคัดไว้นะครับเวลาย่างมันก็บ่หลุด อู้คักหลายพี่น้องนะครับเป็นเมนูนะครับที่แซ่บนะครับ นี่พี่น้องนะครับ โอ้ยนะครับพี่น้องนะครับใส่ย่างมาใหม่ๆอ่อนๆเลยพี่น้องนะครับ แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ ผักกรอบๆเนี่ย เป็นไส้อ่อนนะครับพี่น้องนะครับ บ่ขมนะครับพี่น้อง นะครับไส้อ่อนๆ มันก็จะมีแบบขมแบบบ่ขมนะครับพี่น้องนะครับ หอมแห้ง ผักกรอบๆเลยพี่น้อง อันนี้เป็นผักเม็ก เที่ยแรกนะครับพี่น้องนะครับย่างมาใหม่ๆห่อนๆพี่น้องนะครับเป็นเมนูปีใหม่นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมากินแซ่บๆน้ำพ่อใหญ่ไหมนะครับ เมนูนะครับปีใหม่นะครับเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดพี่น้องนะครับแต่ได้ลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะแซ่บบ่นะ เข้าท่าอยู่พี่น้อง ใส่กับมันดี พี่น้อง พ่อใหญ่ไหมก็บ่ได้เอามันออกเบิดนะครับ คันเอามันออกเบิดน่ะมันจะแห้งโพดพี่น้องแต่ว่าก็ แต่แต่ความมักความชอบนะครับ หอมตะไคร้แห้ง ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ เข้าท่าอยู่พี่น้อง อืม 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 โอ้นะครับ คักหลายนะครับพี่น้องนะครับเอานะครับ ก็ถือว่าแซ่บนะครับมื้อนี้นะครับเป็นเมนูนะครับไส้ย่างนะครับพี่น้องพันตะไคร้นะครับพี่น้องนะครับ เห็นแต่เพิ่นกิน <laughs> ก็นำมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นเมนูปีใหม่นะครับพี่น้องนะครับก็แซ่บแซ่บนะครับแซ่บลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันจะแซ่บส่ำใดนะครับลองเบิ่งพี่น้องนะครับเป็นเมนูนะครับพ่อใหญ่ไหมครับเพิ่งเคยกินนะครับเพิ่งลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับพี่น้องเอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่ ให้เกียรติติดตามนะครับรับชมนะครับพ่อใหญ่ไหมกินแซ่บนะครับขอบคุณทุกแรงใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่มอบให้พ่อใหญ่ไหมเสมอมานะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะครับพี่น้องนะครับก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับกลับมาเที่ยวบ้านเที่ยวซองก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับนะครับพี่น้องนะครับไปทำงานกรุงเทพนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะครับมาบ้านมาซองนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้นะครับจากลาพี่ว่าน้องนะครับไปเพียงแค่ส่ำนี้นะครับจะพบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ